ผมวันนี้ผมก็จะมาแจก mod ดาบพิฆาตอสูรนะครับ อันดับแรกนะครับทุกคนต้องกดนะครับทุกคนจะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ นะครับทุกคนจะมาเจอกับ ดาวน์โหลดตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยมันคนมากดตรงนี้นะครับ เข้าไป มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับแล้วก็รอ เนี่ยมันก็รอมาสิบห้าวิครับ ผมว่าของผมน่าจะเป็นแค่สิบห้าวิเท่านั้นนะ ผมจะเป็นแค่สิบห้าวินะครับ อืม พอได้ตรงนี้ก็ให้ตอบคำถามนะครับ มันให้ตอบว่าได้เท่าไหร่อะไรนะครับก็ตอบเจ็ดครับ มาหน้านี้ก็กดย้อนกลับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เออใช่ กดผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าใช่กดผิดครับแป๊บหนึ่งครับกดผิดกดผิด โอเคครับผมได้รู้แล้วครับอันนี้ผมไม่ได้ดูนะผม อ่ากดถูกนี้ถูกแล้วครับ เอ้าอี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอะไรวะเนี่ย ให้กดตัวนี้ครับ แต่มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ให้กดให้ถูกแล้วกันนะครับเข้าไปครับ ถ้าไม่ถูกมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ครับ ก็กดกันกลับกดใหม่ครับ ถ้าไม่ได้ก็กดไปแบบนี้นะครับ กดพยายามกดให้โดนนะครับ ถ้ามันขึ้น ตรงบนนี้แปลกๆไงห้ามกดก็กดเดินกลับครับ นี่จะเป็น หัวก๊อกน้ำดับเพลิงก็กดจึบจึบจึบแบบนี้ครับมัน ยืนยัน อ่า กดไปครับ อ่าอันนี้กดย้อนกลับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเข้ามาก่อน พอกดเข้ามาแล้วก็กดไปตรงเดิมครับอืมนี่ครับ พอกดเต็มเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ นี่ครับมันจะมีตรงเตือนตรงนี้บอกนะ ตั้งแต่ตอนแรกมันไม่มีนะ อันดับสองให้ทุกคนจะโอ้อะไรมัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดอีกแล้ว ไว้ตรงนี้ดีกว่า กดไปที่ตรงนี้นะตอนแรกมันจะมีแบบนี้มันกดเข้าไป เอาอันนี้ไม่ตรงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว พยายามกดไปให้โดนนะแต่มันกดยากมากเลย โอ้กดยากจังเลย เออเนี่ยได้แล้ว รถใช่ไหมก็ เรียกรถครับ หมามันชอบหายนะครับ หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ เอากดยืนยัน ไฟจราจร มันบอกให้เราเลือกรูปไม่หมดนะครับก็ เข้าไปเลยครับ เข้าไป เข้าไปครับเข้าไป จนหมดรูปหมดแล้วก็กดยืนยันไปอีกทีหนึ่งครับนี่ก็ กดเข้าไปครับ ทางม้าลายนี่ก็ อ๋อครับ อันนี้กดเข้าไปครับ รถตันก็อยู่ตรงนี้ครับ ไฟจราจรตัวนี้เนี่ยก็กดเข้าไป ไฟจราจรอีกแล้วล่ะ เข้าไปครับรถจักรยาน ยนต์ก็กดเข้าไปทางม้าลาย อันนี้จะมีความยุ่งยากหน่อย ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันไหมก็กดไปครับ เอ้ย แต่นี้ไม่ใช่สิ ในรถครับก็กดเข้าไปครับกดไปหาแต่รถนะ ฟ้าก็จะเริ่มลายขึ้นครับ มองยากขึ้น เนี่ยตอนนี้กดไปนะครับ ไม่จะกดยืนยันนะครับอ้าว นี่ครับมีเข้าไปครับ ผมบอกเลยว่าไอ้นี่โหลดนะยากมากเลย เท่าที่ผมคิดว่านะมันโหลดยากมาก ชิบชิบชิบ ใช่ครับอันนี้ ผมบอกเลยว่าไม่เคยโหลดอะไรยากขนาดนี้มาก่อนเลย กดให้มันหมดแล้วเรากด ชิบชิบชิบ อ่า อ่าอ่าผมผมว่าผมจะเข้าใจแล้ว เอออันนี้ก็เอา ต่อไปก็หารถกัน นั่นรถอื่นนะ อืม เราเอารูปให้มันหมดนะ รูปที่มีรถนั่นแหละ มาแล้วเรากดยืนยัน บอกเลยว่าผมยังไม่ได้เล่นดูเลยเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงผมเจอละ ผมรู้แล้วผมรู้ละ หากไม่มีคลิกข้ามครับ เนี่ยทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับหากไม่มีคลิกข้ามครับ แต่นี่คือมีอยู่นะครับก็กด กดไปนะครับ จึบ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  รถ จักรยาน เลือกอะไรก็ได้ที่มัน อ่านี่ก็ คือมันแบบมันให้ทำอะไรยากมาก นี่คือแบบโห อ่ะได้แล้ว นี่ครับ ถ้าได้แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะโหโคตรหลุน แบบโอ้โหหลุนนานมาก ผมไม่เคยเจอ mod อะไรที่มันยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ไม่เคยเจอ mod ที่โหลดนานมากเลย แต่ผมจะโหลดแบบง่ายๆมาให้นะแต่ผมจะเข้าโหลดลิงก์ง่ายๆมาให้ กดกดกด อ่านี่อ่ะ ได้ละโอ้โหยากจังวะ พอจะรู้ได้นะครับ นานจริงๆอ่าให้ทุกคนไปทดสอบเองกันแล้วนะครับอืม เดี๋ยวผมจะทิ้งไม่สิเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปลองกันเล่น เองนะครับบอกเลยว่ากว่าจะทำได้โอ้โหนานมากไป